ห้าวิธีการสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เป็นปุ๋ยน้ำหรือเป็นยาเร่ง ผมไม่ได้บอกว่ายาเร่งไม่ดีนะครับผมไม่ได้บอกว่าปุ๋ยน้ำดีนะครับแต่สำหรับบางคนบางท่านนะครับเขาไม่อยากใช้ปุ๋ยน้ำที่เป็นยาเร่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้นะครับก็ขออภัยนะครับสำหรับคนที่ใช้อยู่นะครับ วิธีการสังเกตนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสังเกตตามนี้ได้เลยครับอย่างที่หนึ่งครับให้สังเกตที่ทะเบียนปุ๋ยครับ ให้สังเกตที่ทะเบียนนะครับเขาจะเขียนไว้ข้างกล่องหรือว่าข้างขวดนะครับอย่างเช่นนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับอันนี้ก็ทะเบียนปุ๋ยเคมีนะครับหรือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับหรือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือปุ๋ยชีวภาพหรือ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับอันนี้ให้เราดูทะเบียนนะครับและอย่างที่สองนะครับต่อมานะครับให้เราดูหนังสือรับรองนะครับให้เราดูที่หนังสือรับรองด้วยนะครับว่าถ้าเป็นปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับจะมีหนังสือรับรองนะครับเช่นไปแจ้งเลขที่รอสอนะครับอะไรก็ว่ากันไปครับจากกรมวิชาการเกษตรนะครับอันนี้อีกข้อหนึ่งนะครับต่อมาข้อที่สามครับให้เราสังเกตดูที่ ข้างขวดนั้นมีวันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีที่หมดอายุหรือเปล่านะครับถ้ามีวันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุครับแสดงว่า ได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับก็อย่างอย่างแรกครับอาจจะเป็นปุ๋ยก็ได้ครับแต่ว่าเป็นปุ๋ยที่ยังไม่ได้รับรองมาตรฐานนะครับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับส่วนมากนะครับถ้าใช้กับยางพารานะครับก็มีส่วนผสมของยาเร่งนะครับ ต่อมาครับอย่างที่สี่ครับให้เราสังเกตดูที่ผลิตภัณฑ์นะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีนะครับเวลาถูกผิวหนังอ่อนๆของเรานะครับจะทำให้แสบร้อนนะครับหรือว่าบางทีเข้าตานะครับอาจจะทำให้ตาบอดได้เลยนะครับวิธีการใช้นะครับเขาก็จะให้ใช้ถุงมือนะครับมันจะมีคำเตือนนะครับให้ให้เราระมัดระวังอยู่นะครับถ้าเป็นสารเคมีปะปนมานะครับและอย่างต่อมานะครับก็คือ ให้เราสังเกตดูครับว่าเราใช้ใหม่ๆเนี่ยนะครับ ยาเร่งน้ำยางนะครับถ้าเราใช้ปุ๊บนะครับวันสองวันนะครับน้ำยางจะออกดีมากเลยครับมีดหนึ่งกับมีดสองนะครับแต่มีดที่สี่กับมีดที่ห้านะครับจะลดลงอย่างมากเลยนะครับไม่ใช่ลดธรรมดานะครับจากเคยออกหนึ่งถ้วยนะครับมีดที่ห้าจะออกอยู่ประมาณสองช้อนนะครับอันนี้นะครับคือลักษณะของยาเร่งแต่ถ้าเป็นปุ๋ยนะครับถ้า ปกติมันเคยออกสองช้อนนะครับมันก็จะออกเพิ่มขึ้นอีกเป็นสี่ช้อนแค่นี้นะครับมันจะออกสม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือวิธีการสังเกตนะครับที่ให้เราสังเกตตามนี้ได้เลยครับง่ายๆเลย